ท่าที่ 3 หนูลูกตั้งใจฟังให้ดีท่าที่ 3 แล้ว ท่าที่ 3 เนี่ยมันจะเป็นท่ากอดหัวเข่าเขา แม่มันเป็นยังไงเหรอท่ากอดหัวเข่าหล่อนดูนะ หล่อนตั้งใจดูนะ ทันไหม ทันนะ จะอ่านภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ เป็นท่ากอดหัวเข่า ซึ่งท่ากอดหัวเข่าเนี่ยเขาบอกว่า him lay down on the bed ผู้ชายนอนลง ส่วนผู้หญิงทำการค่อมอยู่ด้านบน แล้วทำการเอาขาผู้ชายขึ้นมากอด แปลเป็นภาษาไทยให้นะ แล้วก็ทำการขยื่นนะครับเขาเรียกว่า dipping dipping shin and dipping his leg ก็คือขยับตามขาผู้ชาย ขยับยังไงอ่ะมันจะนอนกอดเข่าเขาอย่างนี้ใช่ปะเข่าเขาก็จะชันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมลูก แล้วหนูนั่งอยู่ข้างบนนี้ หนูก็จะต้องนอนกอดเข่าเขาแบบนี้ นอนกอดเข่าเขาแบบนี้ ทีนี้จะขยับยังไง เราจะขยับได้แค่อย่างนี้ แค่อย่างนี้ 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 นิดเดียว นิดเดียวดุกดิกดุกดิกแค่นี้ ทั้งหมดมีหลักการหมดไม่ใช่คิดเอง นี่เปิดหนังสืออ่านให้ฟังเลยนะ เดี๋ยวจะหาว่าอันหมอไปเรียนมาจากไหน มึงกูเรียนมาจบจากอเมริกาเรื่องเนี่ย